ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกุมประจำวันจันทร์ที่ สิบ ไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ สิบหก นะในเรื่องของการงานการเงินความรัก ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม และตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีทุกครั้งเลยนะเอาละเรามาดูกัน ดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีกุมก็คือดาวพฤหัสบดีแน่นอนตอนนี้ก็ยังคงมากุมลัคนาได้ตำแหน่ง <laughs> องค์เกณฑ์ด้วยนะการเงินเป็นองค์เกณฑ์โอ้โหนะแล้วก็เสวยเทวีฤกษ์ด้วยนะตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึง วันอาทิตย์เลยนะก็เท่าว่าการเงินการทองเนี่ยนะครับราบรื่นนะดีนะถ้าไม่เป็นการกินีถือว่าให้คุณมากๆนะถ้าเกิดท่านไหนเป็นการกินีก็จะยุ่งๆนิดหนึ่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่พื้นดวงเดิมของแต่ละคนด้วยแต่ทิศทางของดวงดาวบอกได้เลยว่าดาวเจ้าเรือนการเงินดาวเจ้าเรือนลาภะเนี่ยมากุมรักชาวราศีกุมเนี่ยการเงินก็การทองจะขยับตัวดีขึ้นแบบ Amazing เลยนะแบบว่าได้แบบว่าฟุกฟุกได้แบบว่าโอเคอ่ะถือว่าเป็นเป็นคนที่เด่นในเรื่องของ การเงินเป็นอย่างดีเลยสำหรับชาวราศีกุมนะเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันในเรือนคู่ครองกันนิดนึงนะครับ ในเรือนคู่ครองเนี่ยก็ต้องแบ่งเป็นสองช่วงเนาะตอนดาวเจ้าเรือน ปัตตนิไปอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่มีเสน่ห์ดีนะในช่วงของวันที่วันจันทร์นะที่สิบ จันทร์ อังคารนะครับอันนี้ดีอันนี้ดีเลยเพราะเราเข้าฤกษ์มหัทโนแห่งฤกษ์เนี่ยอันนี้ไม่มีปัญหาถือว่าดีนะส่วนวันที่สิบสองเนี่ย นะสิบสาม สิบสองเนี่ยไปจนถึงวันที่สิบหกเนี่ยเข้าโจโลฤกษ์หมดแล้วนะเรื่องของความรักเรื่องของอะไรเนี่ยมันมันพอมันเข้าโจโลฤกษ์เนี่ยมันต้องต่อสู้มันต้องแข่งขันมันต้องการวางแผนมันจะไม่ราบรื่นเหมือนวันจันทร์กับวันอังคารนะวันจันทร์วันอังคารเนี่ยจะราบรื่นนะส่วนวันศุกร์จะย้ายราศีไปอยู่ในภพวินาศแล้วนะเอาตรงนี้ก่อน ดาวเจ้าเรือนปัตตนิมาอยู่ในเรือนลาภะก็จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาถ้าเกิดเกี่ยวเรื่องของการงานลักษณะอะไรยังไงมีการที่จะไปดีลงานเจรจางานประสบผลสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ในลักษณะต่างๆนะก็สามารถดีลงานได้และยิ่งวันจันทร์วันอังคารด้วยเข้ามาหัตถโนแห่งฤกษ์ด้วยถือว่าดีนะครับหลังจากนั้นเนี่ยต้องบอกว่าตอนเข้าภพวินาศอันนี้ไม่ค่อยจะสู้ดีแล้ว <laughs> นะทำการค้าทำอะไรยังไงต้องระมัดระวังแล้วนะเข้าภพวินาศเนี่ยในช่วงของวันศุกร์ที่สิบสี่ นะเวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบห้านาทีแล้วก็เสวยโจโลเลิกยาวเลยก็ต้องบอกว่าเวลาดาวเจ้าเรือนปัตตานีเข้าวินาศเนี่ยมันมันจะเสียหายจากคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาหรือแม้แต่คู่ครองอ่ะ เราไว้ใจใครไม่ค่อยได้ช่วงนี้นะบางทีมีแฟนเขาอาจจะ หลอกล่อเราในลักษณะต่างๆทำให้เสียเงินเสียทองอะไรก็ต้องระมัดระวังนะหรือใครชวนไปร่วมหุ้นทำอะไรยังไงก็ต้องระมัดระวังแหละนะเพราะดาวเข้าวินาศแล้วอ่ะ ก็ก็ไม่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 ดีแล้วนะต้องต้อง ต้องบางคนงงเอ๊ะทำไมในช่วงของสัปดาห์นี้นะเอ่อไอช่วงของวันจันทร์นะไปจนถึง <laughs> วันอังคารเอ่อวันจันทร์ถึงพฤหัสเอ๊ะทำไมมันดีทำไมศุกร์เริ่มเริ่มไม่ดีแล้วนะก็ขอให้รู้ว่าเข้าวินาศแล้วนะครับคนไหนที่เพิ่งคบกันอะไรยังไงเนี่ย นะก่อนหน้านั้นดีนะพอเข้ามาตรงนี้ต้องพิจารณาดีๆแล้วนะครับว่าเขามีใครซุกซ่อนไว้ไหมจริงใจไหมอะไรไหมนะก็ต้องระมัดระวังก็ในช่วงของ ตั้งแต่ย้ายเข้าภพวินาศไปราศีมังกรก็ต้องบอกเป็นจุดที่ต้องระมัดระวังแล้วนะสำหรับชาวราศีกุมนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูเรือนการงานกันบ้างนะฮะโอ้โหเรือนการงานสำหรับชาวราศีกุมนี่โดดเด่นมากนะโดดเด่นมากเลยเป็นช่วงที่โชว์พาวโชว์ฝีมือมากในช่วงของวันที่ วันจันทร์แล้วกันนะวันจันทร์ที่สิบไปจนถึงวันที่สิบห้าเลยนะ ช่วงนี้เลยเกือบสุดสัปดาห์เลยถึงวันเสาร์เลยจันทร์ถึงเสาร์เนี่ยดาวเป็นเกษตราธิบดีนะเกี่ยวเรื่องของการงานนี่ถือว่าแบบสุดยอดเลยนะจะทำอะไรยังไงเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จมีเกณฑ์ที่จะราบรื่นนะบางคนก็ ตกงานก็อาจจะมีการเรียกสัมภาษณ์นะบางคนเองก็ประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการงานในลักษณะต่างๆอันนี้ถือว่าดีดีมากๆเลยนะหลังจากนั้นนะครับย้ายเข้าไปในราศีธนูเวลา แปดนาฬิกาแปดนาที ก็เขาเรียกว่ากรรมะไปลาภะอีกอะนะก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่โชคดีในสัปดาห์นี้นะเกี่ยวเรื่องของเอ่อการงานประสบผลสำเร็จได้อย่างดีนะสำหรับชาวราศีกุมก็เป็นจุดที่ น่ายินดีจริงๆ <laughs> นะก็นะเท่ากับว่าการเงินดีนะการเงินทับลักการงานดีดาวเจ้าเรือนคู่ครองก็จะมาเสียเฉพาะแค่ตอนที่ เข้าในวันศุกร์ที่สิบสี่นะตอนเข้ามังกรไม่ค่อยดีแล้วสิบสี่ สิบห้า สิบหกต้องระวังนอกนั้นดีหมดนะครับก็ยินดีด้วยนะครับนะเอาละนะยังไงก็กราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัย นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยที่เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วยนะครับท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ